สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าวันนี้นะคะแม่บ้านอิหร่านนะคะ มาชวนทุกคนทำลูกชิ้นปลาเด้งๆนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาโฮมเมดนะคะ ไม่ใช้เครื่องปั่นนะ เบลจะนวดมือนะคะ แบบนี้นะ ก็ได้ลูกชิ้นปลาเด้งๆเหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะเด้งมากเลยนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาที่ไม่ใส่แป้งสาลีเลยนะคะ ใส่แค่แป้งมันเป็นแป้งน้อยนะคะ นี่ก็จะได้ลูกชิ้นเด้งๆแบบนี้นะคะ นี่ ง่ายมากเลย เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า วันนี้นะคะใช้อกไก่บดนะคะ 200 กรัม ตามด้วยเนื้อปลาบดนะคะ 400 กรัม ใครจะใช้ปลาดอลลี่หรือปลาอินทรีก็ได้นะคะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ผงกระเทียม 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 2 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ 1-2 ช้อนชา น้ำแข็งนะคะ ใครมีน้ำแข็งก้อนใหญ่ก็ใส่ไปเลย 4-5 ก้อนนะคะ น้ำแข็งบดนะคะ บดละเอียดนะ 2 กำมือนะคะ เราจะใช้ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้มือนะคะ ใส่ถุงมือด้วยนะ เพราะว่ามันเย็น ใช้มือขยำนวดนะคะ สัก 5 นาทีนะคะ หรือ 10 นาทีก็ได้ ถ้าทุกคนมีความพยายามมากพอนะคะ ก็ 5 นาทีนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ขยำไปเรื่อยๆสัก 5 นาทีนะคะ แบบนี้นะคะ ขยำน้ำแข็งก้อนใหญ่กับน้ำแข็งบดที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ ขยำไปเรื่อยๆสัก 5 นาทีนะคะ นี่ขยำไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆสัก 5 นาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเครื่องปั่นต้องเป็นเครื่องปั่นที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวมากนะคะนี่ พอเรานวดไปเรื่อยๆครบ 5 นาทีนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่เรานวดนะคะ ไปแช่ช่องแข็งประมาณ 45 นาทีนะคะ หรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ นี่ได้แบบนี้ พอ 45 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะเอาออกมานวดอีกครั้งนะคะ นี่นวดอีกครั้งประมาณ 5 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรานวดนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดไว้รอเลยนะ ต้มน้ำให้เดือดไว้รอ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราจะลดไฟลง ให้เหลือไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ถึงอ่อนมากนะ ไม่ให้น้ำมันเดือดผุดๆอ่ะ ให้น้ำมันอยู่คงที่แต่ว่าร้อนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมีน้ำเย็นแล้วก็ที่ตวงแบบนี้นะคะ เราก็จะปั้นลูกชิ้นให้เป็นวงกลม เป็นรูปทรงกลม จากนั้นใช้ช้อนตวงตักแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้ง่ายๆนะคะ นี่ บีบบีบให้เป็นทรงกลมแล้วก็ตักขึ้นมาแบบนี้ เราจะต้มลูกชิ้นนะคะ ให้ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีแบบนี้นะคะ ไม่ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำร้อนแบบนี้คงที่นะคะ นี่ต้มไปเลย 15 นาที นี่เห็นไหมลูกชิ้นก็พอเวลามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นมาเต็มหม้อนี่ก็ต้มไป 15 นาที พอครบ 15 นาทีเราก็ตักขึ้นใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ต้องไปแช่น้ำเย็นอะไรทั้งนั้นนะคะ สูตรนี้ไม่เหี่ยวแน่นอนนะคะ เราก็จะมาตัดส่วนเกินของลูกชิ้นออกนะ นี่เป็นส่วนเกินเราก็ตัดออกตัดออกนะคะ ให้ลูกชิ้นของเราสวยงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ตัดออกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเกินเล็กๆน้อยนี่ก็จะได้ลูกชิ้นทรงกลมแบบนี้นะคะ เรามาดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไร นี่ตัดเข้าไปแล้ว นี่ลูกชิ้นของเราเด้งมาก นี่เห็นไหมเด้งเนื้อแน่นเด้งมากเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราตัดส่วนเกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดจานแค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยลูกชิ้นเด้งๆ พร้อมเอาไปรับประทานเสิร์ฟผู้เคียงกับอาหารได้เลยนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ